เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นมิตซูครับ Mitsubishi Lancer ครับปี เก้าหก เครื่องเกียร์ดีสีสันสวยใสปิ๊งเลย ราคาถูกด้วยนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเองสภาพกิ๊บๆเนี่ยครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เล่มชุดโอนครบ เครื่องติดขับได้พวงมาลัย power ภาษี หกห้า ครับภาษีขาดต่อได้ปกติครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์ครบพร้อมใช้ หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ ราคาถูกๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆ เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ห้องโดยสารสะอาด เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เครื่องดีเกียร์ดี ภายในสะอาดเล่มเอกสารชุดโอนครบ ห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดอุบล เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ